น้องๆกว่าสิบชีวิตกำลังกางเต็นท์อยู่ครับ มือถ่ายเลขาก็ นั่งคุยงานอยู่ เจ้าพ่อต้องมาดูอาหารของว่างให้เด็กๆ เพราะวันนี้เราจะอัดงานเขาไม่ให้เขาทานข้าวกลางวันกัน มื้อเย็นค่อย ทีเดียวพร้อมน้ำดื่มอีกหนึ่งลัง
สาม พันหนึ่งได้ไงก็ดูข้างมันดิ ยาวนี่
ไส้กรอก
อ่าจัดไปก่อน
<laughs> ขายไงลุง
สิบลูกยี่สิบ
สิบลูกยี่สิบ จีถ้าสี่สิบลูก
ครับผม รอก่อนนะ
นานเหรอ
ก็ประมาณหกนาที
หกนาที โอเค
ไม่นานหรอกผมพี่
เออผมอยู่ในงานเนี่ยนะ
นานที่ไหนเล่าครับผมพี่ก็อยู่นี่เองอ่ะ
อ่ารู้รู้นี่
เออก็จะจัดงานนี่แหละ
อ่านะเดี๋ยวเอาให้ผมข้างในสี่สิบลูก
เออ
เอาไปสักเอาไปเลยห้าสิบลูกก็เป็นร้อยบาท
ห้าสิบลูกเท่าไหร่นะ
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งพอดีครับผม
ร้อยหนึ่ง โอเคเอามาถือว่าช่วยกันเหมาแล้วไม่ลุงเสียงแหบอ่ะ
ประมาณ
เบาหวาน
เออลำคอลำคอ
โอเค ลำคอเอาเดี๋ยวเอางั้นเอามา ห้าสิบลูก
อ่า
นะครับของคุณขายอะไรอ่ะ
ผมลูกชิ้นครับพี่
ลูกชิ้นโอเคเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเอา
ครับลูกชิ้นทอด ครับโอเคไม่เป็นไรอยู่แถวนี้แหละครับ
มื้อบ่าย
ได้ได้อยู่แถวนี้แหละ
เดี๋ยวเอาให้ผมข้างในนะ
ครับผม
โอเคขอบคุณครับ
เอาเปรี้ยวไปเปรี้ยวนะ
เอาแบบเปรี้ยวๆก็ได้ผมชอบเปรี้ยว <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวดูผลงานกัน แต่ไม่ค่อยอยากให้ดูหรอกรู้อยู่แล้วสวย หาเด็กๆก่อน